พระบาทสมเด็จ พระปรมินทร มหา ภูมิพล อดุลยเดช มหิตลาธิเบศร รามาธิ บดี จักรี นฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร
ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความภักดี และความอาลัยอย่างสุดซึ้ง พวกเราทุกคนในวันนี้มารวมตัวกันเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หรือในหลวงรัชกาลที่ เก้า องค์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักและเคารพของปวงชนชาวไทย ตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเป็นมากกว่าพระมหากษัตริย์ หากแต่ทรงเป็นพ่อของแผ่นดิน ผู้ทรงงานอย่างหนักเพื่อพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวหน้าและยั่งยืน พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปทุกแห่งหน ไม่ว่าที่นั้นจะห่างไกล หรือทุรกันดารเพียงใด เพื่อทรงสัมผัสกับความทุกข์ร้อนของราษฎรด้วยพระองค์เอง พระราชดำริที่พระองค์ทรงมีต่อการพัฒนาประเทศ เป็นแนวทางสำคัญที่ยังคงส่องนำทางให้ประเทศไทยจนถึงปัจจุบัน การศูนย์ศิลปะ การศึกษา การแพทย์ หรือการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม พระองค์ทรงตระหนักว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั้น ต้องเริ่มต้นจากการเข้าใจพระศาสนาเป็นแนวทางที่ชี้ให้เราเห็นถึงความสำคัญของการดำรงชีวิตด้วยความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวเอง แม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไปเพียงใด พระราชดำรินี้ยังคงเป็นหลักชัยที่ช่วยให้เราสามารถก้าวผ่านความท้าทายต่างๆได้อย่างมั่นคง ในวันนี้ พวกเราทุกคนขอน้อมจิตน้อมใจ แสดงความกตัญญูและความจงรักภักดีแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ผู้ทรงเสียสละและอุทิศตนเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวที่อยู่ในใจของเราตลอดไป ในที่สุดนี้พวกเราขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะดำเนินชีวิตตามรอยพระยุคลบาท รักษาแผ่นดินไทยให้มั่นคง และสร้างสรรค์สิ่งดีงาม เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ ขอให้พระบารมีของพระองค์ ปกเกล้าปกกระหม่อมชาวไทยทุกคนตราบนิจนิรันดร์ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้